ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ห่างไกล จาก อกุศลที่เป็นอุปสรรคหมายถึงบาปความชั่วร้ายไม่เป็นมงคลไม่ฉลาดกรรมชั่วตรงกันข้ามกับกุศลซึ่งแปลว่าความดี อกุศล คือ ปาณาติบาตหมายถึงการทำชีวิตให้ตกล่วง อทินนาทานหมายถึงการถือเอาของที่เขามีได้ให้โดยอาการขโมย ลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจารหมายถึงความประพฤติผิดในกาม มุสาวาทหมายถึงคำโกหก ปิสุณวาจาหมายถึงคำส่อเสียด ผรุสวาจาหมายถึงคำหยาบ สัมผัปปลาปะหมายถึงคำพูดเพ้อเจ้อ อภิชฌาหมายถึงการเพ่งเล็งอยากได้ของเขา พยาบาทหมายถึงการคิดร้ายผู้อื่น มิจฉาทิหมายถึงความเห็นผิด รากเหง้าแห่งอกุศลข้างต้นเรียกว่าอกุศลมูล โลภะโทสะและโมหะเป็นรากเหง้าของอกุศลกรรมทั้งปวงเพราะเป็นต้นเหตุแห่งการเผาลนใจซึ่งสามารถจัดได้ดังนี้ราคะขี้ไฟคือราคะความยินดีความกระสันอยากในกามคุณโทสะขี้ไฟคือโทสะความพยาบาทอาฆาตไม่พอใจคิดประทุษร้ายโมหะขี้ไฟคือโมหะความหลงไม่รู้ไม่พิจารณาไม่เข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง การดำรงสติ สติแปลว่าความระลึกได้ที่จิตมีความตื่นตัวตื่นรู้สามารถฉุกคิดฉุกระลึกขึ้นได้ทันในการงานที่พึงทำในคำที่พึงพูดในสิ่งที่พึงคิดสติเป็นคุณธรรมกำกับใจให้อยู่ในตัวไม่แวบออกนอกกายทำให้ใจผ่องใสอยู่เป็นนิจเมื่อใจผ่องใสอยู่เป็นนิจการเห็นรูปทางตาได้ยินเสียงทางหู ได้กลิ่นทางจมูก ได้รสทางลิ้นได้สัมผัสทางกายและรับรู้สภาพที่เกิดทางใจได้ตรงตามจริงความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสและรับรู้สภาพที่เกิดขึ้นทางใจขณะนั้นไม่ว่าจะรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆก็ตามย่อมชัดเจนตรงไปตามความเป็นจริงเช่นนั้นและสามารถฝังลึกในจิตใจกำกับใจให้พร้อมระลึกได้ทุกขณะอาการหรืออารมณ์ที่จิตนึกสัมผัสถึงสิ่งที่จะทำสิ่งที่พูดสื่อถึงความหมายได้นึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดไว้แล้วได้เป็นอาการที่จิตไม่หลงลืมระงับยับยั้งใจได้ไม่ให้เลินเล่อพลั้งเผลอป้องกันความเสียหายเบื้องต้นการสัมผัสรู้ยับยั้งชั่งใจได้อย่างเฉียวชาญรวดเร็วไม่บุ่มบ่ามเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความไม่ประมาทความระลึกได้ความนึกขึ้นได้ถึงความจริงไม่เผลอการฉุกคิดขึ้นได้หรือการรู้สึกตัวคุมจิตไว้ในกิจที่ทำอยู่ด้วยเหตุผลของความถูกต้องชัดเจน เวลาที่เราขาดสติมักเป็นช่วงเวลาที่เราไม่รู้สึกตัว พูดง่ายๆก็คือคนที่ไม่มีสมาธิฝึกตรึกตรองลองทำอะไรให้ช้าลงหมั่นฝึกคิดพิจารณาให้มากถึงเหตุผลความถูกต้องและพักผ่อนร่างกายให้พร้อมเพียงพอหมั่นตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆว่า ขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ต้องทำอะไรและทำไปเพื่ออะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆฝึกเป็นประจำจากคนเดินเร็วให้ก้าวให้ช้าลงก้าวไปในแต่ละก้าวให้รู้สึกตัวมั่นคงในแต่ละก้าวด้วยความคิดคำพูดการกระทำอะไรในชีวิตประจำวันให้ค่อยๆทำอย่าเร่งรีบจนเกินไป เมื่อคิดทำอะไรช้าลงจิตใจก็จะนิ่งมากขึ้น เมื่อจิตใจนิ่งมากขึ้นก็จะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้น ชีวิตก็เหมือนกับการนั่งรถหากรถวิ่งเร็วๆเรามักมองไม่เห็นรายละเอียดข้างทางแต่พอรถหยุด หรือวิ่งช้าลงเราจะสังเกต รายละเอียดรอบทางได้ชัดเจนมากขึ้นตามลำดับนี่คือการฝึกสติให้รู้ตะวงอยู่เสมอควรทำสมาธิก่อนพักผ่อนหลับนอนเพื่อให้เคลียร์จิตใจให้สงบผ่อนคลายตื่นในตอนเช้าให้เตรียมความพร้อมของจิตและร่างกายพิจารณาจัดสรรลำดับเหตุการณ์กิจกรรมที่จะเริ่มในวันนี้เริ่มจากการสัมผัสรู้พลังของกายใจความสะอาดความสง่างามและสิ่งสำคัญลำดับเหตุการณ์เวลาช่วงการใช้ชีวิตในวันนี้ให้ชัดเจนถึงขั้นตอนนี้ทุกสิ่งก็จะดำเนินไปตามระเบียบแบบแผนด้วยสติปัญญาที่ระวังมั่นคงแบบนี้ให้ฝึกไปเรื่อยๆจนชินและชำนาญก็เป็นสติที่มั่นคง